สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ เกิดอะไรขึ้น ทำไมบอสบิ๊กถึงออกมาโพสต์บอกลูกๆในค่ายห้ามท้อ เพราะเหตุผลแบบนี้ปาดเกิดนี่อย่างคือน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกาคือว่าแบบนี้นะครับทางบอสบิ๊กนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับล่าสุดเลยนะครับมื้อเช้านะครับทางบอสบิ๊กเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์นะครับโพสต์เฟซนะครับผ่านเฟซของทาง คุณทิติวุฒิวารุณนะครับพี่น้องซึ่งเพิ่นออกมาโพสต์แล้วก็เป็นการแชร์เพจนะครับของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับเพิ่นโพสต์ว่า ห้ามท้อแท้นะลูกๆว่าซั่นครับพี่น้องนะครับพร้อมกับเป็นการแชร์เพจนะครับของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกซึ่งเพิ่นได้ ไลฟ์สดนะครับพี่น้องเป็นการไลฟ์สดในผ่านเพจเพลงนะครับค่ายเพลงซึ่งเพิ่นโพสต์ว่านะครับครั้งแรกที่แห่เช้าขนาดนี้ แม่เจ้าภาพจ้างแห่กฐินเข้าวัดณโพนพิสัยจังหวัดหนองคายว่าซั่นครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆที่บอสบิ๊กบอกว่าอย่าท้อเด้อเพราะว่าช่วงนี้งานนะครับเข้ามารัวๆเลยครับพี่น้องนะครับเมื่อคืนนะครับมีงานของโตเกียวลำซิ่งตอนเช้ามีงานรถแห่อีกพี่น้องนะครับบอสและบัดนี้เป็นการแห่ตั้งแต่เช้าพร้อมตอนเช้าเลยนะครับ ก็คือปกติแล้วลูกๆเพิ่นก็ต้องยามมื้อเช้าปานนี้ก็คือสิบ่ทันได้ตื่นดอกต้องนอนพักผ่อนแม่นบ่ครับพี่น้องประมาณนี้บอสบิ๊กเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์ก็คือเป็นการให้กำลังใจลูกๆในค่ายนั่นแหละครับว่า อย่าท้อแท้เด้อสู้ๆเด้อเพราะว่าตอนนี้งานเข้ามาหลายคักแถมในงานเช้าอีกนะครับพี่น้องแล้วหลังจากนั้นนะครับทางบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์อีกพี่น้องโพสต์อีกโพสต์นึงนะครับ ก็เป็นการแชร์เพจคือเก่านะครับเพิ่นโพสต์ว่าแห่อีกงานเข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยว่าซั่นครับรักแม่เจ้าภาพนะครับพร้อมกับเป็นการแชร์เพจนะครับซึ่งเป็นเพจของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกคือเก่าแหละครับพี่น้องเพิ่นโพสต์ว่าแม่เจ้าภาพไม่ยอมสนุกมากจะจ้างต่อยาวๆแห่กฐินเช้าตรู่นะครับณโพนพิสัยจังหวัดหนองคายซึ่งในในไลฟ์สดพี่น้องคนหลายบักคักเลยนะครับแล้วก็คือว่าง่ายๆทางเจ้าภาพเพิ่นมักเพิ่นถือใจนะครับเพิ่นสิจ้างต่ออีกยาวๆนักสีนะครับพี่น้องให้แห่ต่อยาวๆไปเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีนะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับบ่ว่าสิเป็นโตเกียวลำซิ่งเมื่อคืนคนก็เต็มนะครับพี่น้องนะครับตอนเช้ามาได้งานรถแห่อีกคนก็เยอะแยะมากมายนะครับเรียกได้ว่า งานเข้ารัวๆปังปังปังเลยนะครับ ผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ แต่ว่านอกเหนืออื่นใดก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ ค่ายเพลงเล็กๆ แต่ว่างานไม่เล็กนะครับพี่น้องงานเข้ามาแทบทุกมื้องานเข้ามารัวๆเลยเนาะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆ แบบนี้ไปตลอดเรื่อยๆเลยเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ